สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆช่องรายการ IT มีสาระทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับรายการดีๆมีสาระ มีความรู้กับรายการ IT มีสาระ ตามรายละเอียดที่ผมได้นำเสนอไปก่อนหน้านี้นะครับ ว่าจะมีเงินเข้า อีกเพิ่มเติมให้กับกลุ่มผู้สูงอายุ ซึ่ง หลังจากที่ผมได้บอกไปแล้ว ผู้สูงอายุทุกท่านนะครับ ได้คอมเมนต์กันเข้ามาว่าเงินไม่เข้า เงินไม่เข้าทำไมเงินไม่เข้าผมจึงได้ไปติดตามเงินนะครับในส่วนของผู้สูงอายุเพิ่มเติมว่าทำไมถึงไม่เข้ามานำเสนอให้กับทุกท่านได้รับชมกันนะครับ จะได้เป็นความรู้นะครับผมและต่อไปก็จะเป็นในส่วนของเงินเข้าบัตรสวัสดิการ สิบห้า สิบแปด ยี่สิบสอง นี้จำนวน เจ็ดร้อยสิบห้า บาทได้อะไรบ้าง กดเงินสดได้ไหมนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกในคลิปแล้วกันนะครับเนาะต่อไปก็จะเป็นในส่วนของคืนเงินประกันสังคมผ่านมาตรการสามขอที่เพิ่งจะมีมติคณะรัฐมนตรีออกมาสดๆร้อนๆเลยนะครับสำหรับใครที่มีประกันสังคมอยู่ และต่อไปก็จะเป็นคนละครึ่งเฟสห้าคลังเตรียมงบประมาณไว้แล้วนะครับและอาจจะมีการเปิดให้ลงทะเบียนหรือใช้ได้ในช่วงไหนเดี๋ยวผมก็จะไปบอกไว้ในคลิปแล้วกันนะครับ และสุดท้ายเลยนะครับวิธีการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่คาดว่าก็จะมีการลงทะเบียนตั้งแต่กรกฎาคมถึงสิงหาคมแต่วิธีการลงทะเบียนเบื้องต้นนั้นมีอะไรบ้างหรืออะไรอย่างไรเดี๋ยวผมจะไปบอกเพิ่มเติมให้ในคลิปแล้วกันและทั้งหมดนี้ก็เป็นประเด็นห้าประเด็นหลักๆที่ผมจะมานำเสนอในวันนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปที่ดีมีประโยชน์มีสาระมีความรู้และท่านจะได้ไม่ต้องผิดหวังกับข้อมูลข่าวสารปลอมข้อมูลข่าวสารเท็จกันอีกต่อไปนะครับมาเริ่มกันประเด็นแรกเลยแล้วกันสำหรับเงินผู้สูงอายุไม่เข้าเงินผู้สูงอายุที่ผมกล่าวนี้นะครับเป็นเงินเพิ่มให้กับผู้สูงอายุกลุ่มผู้สูงอายุที่มีอายุหกสิบปีและลงทะเบียนที่อบต.เขตอำเภอจังหวัดนะครับไม่ใช่เงินผู้สูงอายุที่ให้กับกลุ่มบัตรคนจนนะครับเป็นเงินกลุ่มผู้สูงอายุที่ลงทะเบียนที่อบต.เขตอำเภอจังหวัดนะครับในส่วนของเงินเพิ่มที่บอกว่า จะเพิ่มเข้าให้นั้นตั้งแต่หนึ่งร้อยถึงสองร้อยห้าสิบบาทในวันที่สิบเริ่มตั้งแต่เดือน พฤษภาคมเนี่ยนะครับผมเป็นต้นไปเนี่ย เงินไม่เข้านะครับเพราะว่าผมก็ได้รายงานข่าวไปตามข้อมูลที่ เผยแพร่ออกมาก่อนหน้านี้นะครับและหลายๆท่านบอกว่าเงินไม่เข้าผมจึงไปตามเรื่องให้ครับว่าทำไมเงินไม่เข้าในส่วนของเงินที่ไม่เข้านั้นเป็นเพราะ หน่วยงานนะครับหลังจากที่มีการประชุมคณะรัฐมนตรีและอนุมัติในวงเงินนี้ออกมาหน่วยงานเขาจะต้องไปทำการเบิกจ่ายงบประมาณก่อนหรือ เรียกได้ว่าเตรียมพร้อมกับการเบิกจ่ายเงินนะครับซึ่งหลังจากที่มีการประชุมคณะรัฐมนตรีอนุมัติออกมาก็จริงแต่ว่าเขาก็ เรียกว่าจะต้องไปเบิกเงินนะครับผมแล้วก็เอามาจ่ายให้กับกลุ่มผู้สูงอายุตามเกณฑ์อายุที่ได้นะครับก็คือหกร้อยบาทเพิ่มอีกหนึ่งร้อยเป็นเจ็ดร้อย เจ็ดร้อยบาทเพิ่มอีกหนึ่งร้อยห้าสิบเป็นเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับ อ่ะเอาหกอ่ะหกร้อยเป็นเจ็ดร้อยอ่ะถูกต้องแล้วหกร้อยเป็นเจ็ดร้อยนะครับเนาะแล้วก็เจ็ดร้อยเป็นแปดร้อยห้าสิบพอเพิ่มอีกหนึ่งร้อยห้าสิบโอเคแปดร้อยเพิ่มอีกสองร้อยเป็น หนึ่งพัน แล้วก็ หนึ่งพัน เพิ่มอีกสองร้อยห้าสิบเป็น หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ นะครับรองบประมาณหรือรอการเบิกจ่ายงบประมาณก่อนแต่ว่า ถ้ายังไม่เข้าก็ไม่ต้องไปตกใจอะไรทั้งนั้นนะครับเพราะว่าเดี๋ยวรัฐจะมีการโอนเงินจ่ายย้อนหลังมาให้ท่านอย่างแน่นอนซึ่งจะต้องรอดูกันว่ารัฐจะมีการโอนเงินให้ ภายในเดือนหน้าทันหรือเปล่านะครับถ้าทันก็จะได้ เงินย้อนหลังที่ไม่เข้าด้วยในส่วนของเงินเพิ่มนะครับก็ไม่ต้องตกใจอะไรนะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลที่ เป็นข่าวจริงนะครับที่เชื่อถือได้นะครับผมโอเคนะครับต่อไปเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐสิบห้า สิบแปด ยี่สิบสอง เจ็ดร้อยสิบห้าบาทสำหรับสามวันนี้นะครับเป็นวันที่สามารถ กดเงินสดผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้ทั้งวันที่สิบห้า สิบแปดและยี่สิบสองวันที่สิบห้านะครับมีเงินผู้สูงอายุเข้า สำหรับกลุ่มผู้สูงอายุหกสิบปีและ ได้รับเงินซื้อสินค้าสองร้อยบาทวันที่สิบห้าจะได้รับเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวนห้าสิบบาทและสำหรับกลุ่มผู้สูงอายุหกสิบปีที่ได้รับเงินซื้อสินค้าวันที่หนึ่ง สามร้อยบาทวันที่สิบห้า จะมีเงินเข้าเข้าบัตรนะครับผมให้หนึ่งร้อยบาทสามารถเบิกถอนหรือกดออกมาเป็นเงินสดได้นะครับต่อไปวันที่สิบแปดนะครับเป็นวันที่ หลายๆท่านนะครับได้รับเงินถึงสองเด้งผ่านสองโครงการโครงการที่หนึ่งก็คือเงินคืนค่าน้ำประปาจำนวนหนึ่งร้อยบาทนะครับเงินคืนค่าน้ำประปาหนึ่งร้อยบาทก็อย่าลืมไปลงทะเบียนกันก่อนนะครับทุกวันที่สิบแปดรัฐถึงจะมีการโอนเงินคืนกลับเข้ามาให้และต่อไปก็จะเป็นเงินคืนค่าไฟสามร้อยสิบห้าบาทอย่าลืมลงทะเบียนกันก่อนนะครับถ้าใครลงแล้ววันที่สิบห้าวันที่สิบแปดนี้ก็เตรียมรับเงินกันได้เลยนะครับในส่วนของวันที่ยี่สิบสอง รัฐจะมีการโอนเข้าให้อีกสองร้อยบาทนะครับผมกลุ่มผู้พิการนะครับรวมแล้ววันที่สิบห้าสูงสุดหนึ่งร้อยวันที่สิบแปดได้คืนค่าน้ำหนึ่งร้อยคืนค่าไฟสามร้อยสิบห้าวันที่ยี่สิบสองเป็นเงินผู้สูงพิการอ่าเป็นผู้เงินขออภัยนะครับเป็นเงินผู้พิการ จำนวนสองร้อยบาทเท่ากับว่า สิบห้า สิบแปด ยี่สิบสองนี้ท่านได้รับรวมกันถึงเจ็ดร้อยสิบห้าบาทหรือได้รับ เงิน ตามกลุ่มที่ผมได้กล่าวมานะครับต่อไปเป็นการคืนเงินประกันสังคมผ่านมาตรการสามขอซึ่งล่าสุดนะครับได้มีการประชุมคณะรัฐมนตรีและ อนุมัติในส่วนของหลักการ คืนเงินประกันสังคมผ่านสามขอนะครับผมซึ่งสามขอนี้นะครับมีอะไรบ้างโอเคครับเดี๋ยวผมจะอธิบายเพิ่มเติมตรงส่วนนี้ก่อนละกันก่อนหน้านี้นะครับหลายๆท่านเนี่ยก็เข้าไป เรียกว่า ให้นะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องพิจารณานะครับว่าให้คืนเงินประกันสังคมบ้างพอในช่วงสถานการณ์โควิดที่ผ่านมาเนี่ยหลายๆท่านประสบปัญหานะครับวันเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับรัฐได้มีการประชุมคณะรัฐมนตรีแล้วก็อนุมัติในส่วนของหลักการ เขาเรียกว่าสามขอสามขอคืออะไรครับสามขอคือ สามมาตรการที่รัฐออกมาให้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับที่มีประกันสังคมนะครับเป็นการแก้ไขเพิ่มเติมสิทธิประโยชน์ต่างๆนะครับสามขอนะครับได้แก่กรณีชราภาพอันเกิดจากข้อเรียกร้องของกลุ่มแรงงานเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนแก่ผู้ประกันตนโดยกำหนดให้ผู้ประกันตนหรือ ผู้ประกันตนสามารถเลือกรับเงินบำเหน็จหรือบำนาญชราภาพได้ เขาเรียกว่าขอเลือกอันนี้คือขอที่หนึ่งนะครับขอเลือกในกรณีเกิดวิกฤตเศรษฐกิจ สาธารณภัยหรือเหตุการณ์อื่นใดอันส่งผลกระทบต่อผู้ประกันตนก็สามารถ นำเงินสะสมกรณีชราภาพบางส่วนออกมาใช้ก่อนได้เขาเรียกว่าขอคืน และ การนำเงินในส่วนของกรณีชราภาพไปเป็นหลักประกันกับสถาบันการเงินได้อันนี้เขาเรียกว่าขอกู้หลักๆก็จะมีอยู่สาม ประเด็นหลักๆนะครับที่ผมกล่าวไว้ก็คือขอเลือกนะครับ ขอกู้ขอคืนซึ่งสามขอนี้เพิ่งจะผ่านคณะรัฐมนตรีอนุมัติออกมาแต่ว่ายังไม่มีผลบังคับใช้นะครับจะต้องไปรอหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เตรียมพร้อมแล้วก็เขาเรียกว่าจัดทำระบบ อะไรแบบนี้ก่อนนะครับและเดี๋ยววันไหนที่เราสามารถขอคืนขอเลือกขอกู้ได้ผมจะรีบนำข้อมูลมาเสนอให้กับทุกท่านได้รับชมกันนะครับว่าวันไหนที่เราสามารถ ไปใช้สิทธิ์ของเราผ่านสามขอนี้ได้ซึ่งตอนนี้ เพิ่งจะผ่านเกณฑ์พิจารณาแต่ยังไม่สามารถใช้บริการสามขอนี้ได้ก็ขอแจ้งก่อนนะครับว่าบางท่านอาจจะเข้าใจผิดหรือได้รับทราบข้อมูลข่าวสารปลอมมาอย่างนั้นอย่างนี้นะครับก็ บอกไว้ก่อนนะครับเผื่อใครจะ เข้าใจผิดไปก่อนหน้านี้นะครับต่อไปก็จะเป็นคนละครึ่งเฟสห้านะครับคนละครึ่งเฟสห้าจากที่มีการเปิดลงทะเบียนนะครับคนละครึ่งทุกเฟสที่ผ่านมาและได้รับความนิยมกันอย่างล้นหลามนะครับ ตอนนี้นะครับได้มีการประชุมหารือในเรื่องของคนละครึ่งเฟสห้ากันเพิ่มเติมออกมาแล้ว ซึ่งคลังขานรับนโยบายรัฐเร่งหางบอุดหนุนคนละครึ่งเฟสห้าขอประเมินการจัดเก็บรายได้ดูวงเงินพรกเงินกู้ก่อนนะครับ วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมานายกฤษดาจีนะวิจารณะ ปลัดกระทรวงการคลังเปิดเผยว่ากระทรวงการคลังอยู่ระหว่างพิจารณาออกมาตรการคนละครึ่งเฟสห้าตามนโยบายของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและคาดว่าจะได้ข้อสรุปเร็วๆนี้โดยขณะนี้อยู่ในระหว่างการพิจารณารายละเอียดโดยเฉพาะการจัดการงบประมาณที่จะมาอุดหนุนโครงการซึ่งกระทรวงการคลังจะต้องขอประเมินการจัดเก็บรายได้และผลกระทบต่อฐานะการคลังให้ชัดเจนอีกครั้งนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับ เสนอนายกรัฐมนตรีพิจารณาอีกครั้งสำหรับการใช้เงินในโครงการคนละครึ่งเฟสห้าจะมาจากพระราชกำหนดพรกให้อำนาจ กระทรวงการคลังกู้เงินเพื่อแก้ปัญหาเยียวยาและฟื้นฟูเศรษฐกิจสังคมที่จะได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดไวรัสโควิด สิบเก้า วงเงิน ห้าแสนล้านบาทซึ่งขณะนี้เหลืออยู่นะครับหน่วยสิบร้อยพันหมื่นเจ็ดหมื่นล้านบาทเท่านั้นนะครับผมส่วนจะเพียงพอหรือไม่และจำเป็นต้องมีการกู้เงินมาใช้เพิ่มเติมหรือไม่นั้นจะต้องประเมินการจัดเก็บรายได้รัฐบาลในเดือนเมษายนนี้ก่อนซึ่งจะมีความชัดเจนหลังวันที่ สิบห้า พฤษภาคมนี้รวมถึงวงเงินที่ถูกเรียกคืนมาจากโครงการคนละครึ่งเฟสสี่ด้วยนะครับซึ่งตอนนี้อยู่ระหว่างการพิจารณารายละเอียดโดยเฉพาะการจัดการงบประมาณนะครับซึ่งสรุปโดยรวมนะครับผมหลังจากวันที่ สิบห้า พฤษภาคมนี้นะครับรัฐถึงจะมีการ เคาะออกมาว่าจะ ให้มีคนละครึ่งเฟสห้าอีกหรือเปล่าหรือให้แล้วให้คนละเท่าไหร่อะไรแบบนี้ก็ต้องรอติดตามชมจากช่อง ไอ ที มีสาระนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ซึ่งกระทรวงการคลังก่อนหน้านี้ก็มีการเผยแพร่ข้อมูลออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าจะมีการเปิดให้ลงทะเบียนประมาณช่วงเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคมแต่ยังไม่ได้กำหนดวันที่แน่นอนว่าในช่วงกรกฎาคมถึงสิงหาคมนี้จะเปิดให้ลงทะเบียนวันไหนตรงส่วนนี้ท่านจะต้องรอก่อนนะครับเพราะว่า มันก็เป็นเรื่องของการลงทะเบียนและ โละระบบการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดิมของเก่าทิ้งทั้งหมดไม่ว่าใครที่มีอยู่นะตอนนี้ก็ถูกโละออกทั้งหมดและจะต้องมาลงทะเบียนใหม่ส่วนวิธีการลงทะเบียนนั้นมีอยู่สามวิธีหลักๆนะครับที่ทางรัฐออกมา ก่อนหน้านี้ว่ามีวิธีไหนบ้างนั่นก็คือลงผ่านเว็บไซต์หรือแอปพลิเคชันบนมือถือผ่านระบบออนไลน์นั่นเองนะครับซึ่งจะให้ หลายๆท่านสะดวกนะครับในความเขาเรียกว่าในการลงทะเบียนท่านนะครับอาจจะลงทะเบียนเป็นนะครับแล้วก็ ลงทะเบียนให้กับผู้สูงอายุผู้เฒ่าผู้แก่ผู้ป่วยติดเตียงอะไรก็ได้นะครับสอง เปิดลงทะเบียนผ่านจุดตั้งตั้งรับนะครับหรือตั้งโต๊ะรับเปิดลงทะเบียนแบบนี้นะครับไอ้แบบนี้มันอาจจะเป็นแบบเดิมซึ่งครั้งที่แล้วก็ลงแบบนี้แหละแต่ว่า ให้มันสอดคล้องกับยุคสมัยก็อาจจะมีการเปิดให้ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์อินเทอร์เน็ตผ่านมือถือได้ด้วยแล้วก็ยังคงต้องเปิดแบบเก่าเพราะว่าบางท่านบอกว่าลงไม่เป็นลงไม่ได้ไม่มีใครลงให้ก็สามารถไปลงได้ผ่านการตั้งโต๊ะนะครับแบบเดิมอะไรแบบนี้นะครับและสามนะครับผมสำหรับกลุ่มผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียงกลุ่มนี้นะครับผมกลุ่มผู้ต้องการความช่วยเหลือพิเศษอะไรแบบนี้นะครับ ถ้าไม่สามารถลงได้ผ่านสองวิธีที่ผมกล่าวข้างต้นรัฐนะครับก็จะจัดตั้งหน่วยงานนะครับออกมารับลงทะเบียนถึงบ้านท่านเลยก็คือว่าเดินมาที่บ้านท่านเลยเอาง่ายๆแบบนั้นเลยนะครับผมมารับลงทะเบียนถึงบ้านกันเลยทีเดียวนะครับและนี่ก็เป็นนะครับห้าหัวข้อที่ผมนำมาเสนอ หลักๆให้กับทุกท่านได้รับชมกันข้อมูลนะครับอาจจะ ตัดบางส่วนออกไปบ้างเพราะว่า ถ้า พูดทั้งหมด บางท่านบอกว่ามันนานเกินไป นะครับอะไรแบบนั้น วันนี้ผมก็เลยพูดแต่คร่าวๆ ถ้าใครบอกว่าเอ้ยต้องการ รายละเอียดที่มากกว่านี้ได้ไหมได้ครับผมเดี๋ยวผมจะไปไล่เรียง รายละเอียดนะครับแต่ละส่วนให้ชมกันอีกครั้งหนึ่งแล้วกันเนาะอันนี้ก็คือเป็นการรวบรวมห้าประเด็นหลักๆไว้ในคลิปเดียวให้ท่านได้รับชมกันก่อนสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ